สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาก็วันนี้เป็น EP ที่ 128 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 250 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆในรับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 400 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนชั้น ช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าแจ๊ดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวผมมาจัดรายการพิเศษให้ก่อนเลยละกันเพราะว่ามีมาแค่องค์เดียววันนี้รายการพิเศษผมก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดหลวงพ่อแช่มรุ่น 2 บารมีนะปี 2555 นะครับ เหรียญเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะ เพราะว่ารุ่นของเขาส่วนมากจะเป็นเนื้อเงินน่ะ ลองดูกันก่อนนะองค์นี้ได้มาพร้อมแบบว่าเนี่ยพร้อมตลับเขาแบบนี้เลยนะครับผมได้เข้ามา นี่ เหรียญหลวงปู่ทวดลงยานะครับ นี่ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผม มองว่าน่าจะเป็นเนื้อเงินด้วยนะพี่นะเหรียญเนี้ย นี่ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อแช่มเขาเรียกรุ่น2บารมีนะครับผมเลขโค้ด201นะเหรียญนี้ครับผม นี่ปี 2555 นะครับผม นี่ ค่อยๆไล่ให้ดูแล้วเหรียญสวยครับผมเหรียญนี้เหรียญสวยแล้วได้ตลับสวยๆแบบนี้ใส่มาเลยนี่ เขาใส่ตลับ มาเลยแบบนี้นะ พร้อมแขวนเลยครับผมเนี่ยได้ไปนี่ไม่ต้องไป เลี่ยมใหม่แล้วครับผมนี่ได้ตลับพร้อมอย่างนี้เลยนี่ เป็นรายการพิเศษนะองค์นี้ไม่ใช่เป็นรายการธรรมดาผมมาจัดให้ก่อนเป็นรายการแรกเลยครับผมเพราะว่าวันนี้ได้มารายการเดียว นี่อันนี้เป็นรายการพิเศษนะ รายการพิเศษเนี่ยผมขอสัก600 บาทนะรายการนี้ผมขอ600 บาท เพราะว่าจะรอช่วงท้ายคลิปก็มีมารายการเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวจะเสียเวลาสำหรับพี่ๆท่านใดที่จะรอรายการพิเศษนะ ผมจัดให้ก่อนเลยเปลี่ยนราคาให้เลย นี่ขอ600 บาทแล้วกัน แจ้งนะวันนี้มีรายการเดียวนะครับผมนี่เขียนราคาไว้ให้เลยนะขอ600 บาทนะรายการนี้ครับผมถูกใจยังไงชอบใจยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการธรรมดาของเราก็2องค์400ครับผมพร้อมส่งนะพี่นะองค์เดียวก็250พร้อมส่งเหมือนกันครับผมจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมเก็บเงินปลายทางครับผมไม่ได้บวกค่าบริการเพิ่มนะพี่นะจ่ายเงินแค่ค่าของเท่านั้นนะครับผมนี่องค์แรกก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะ วันนี้ผมได้มา2เหรียญนะพ่อกันสวยๆเลย ได้มา2เหรียญ นี่มา พ่อกันสวยๆเลยนะ พ่อกันวัดพญาตรายการที่1ครับผมนี่รายการที่1ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์400 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยครับผม นี่ เหรียญพ่อกันรายการที่1ครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นรายการที่2ก็จะเป็นเหรียญโภคทรัพย์นะเหรียญโภคทรัพย์หลวงพ่อเสงวัดประจันตคามปราจีนบุรีครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่อเสงนะพี่นะ วัดประจันตคามนะครับผม นี่เป็นเหรียญโภคทรัพย์นะรายการที่2ครับผมนี่รายการที่2นี่ครับ นี่ครับรายการที่2นะครับผมเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญนี้รายการที่2 250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่3นี่ครับ รูปหล่อพ่อเงิน รายการที่3นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีก1องค์รายการที่4ครับผม นี่ องค์นี้รายการที่4ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาวัดสะพานสูงรายการที่5ตา วัดสะพานสูงครับผมรายการที่5นะครับ นี่องค์นี้รายการที่5ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่6นี่เหรียญหลวงพ่อคูณปี12รายการที่6ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับเหรียญพ่อคูณปี12รายการที่6นะครับผม นี่ครับเหรียญนี้รายการที่6ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่7เป็นพระประจำวันเกิดปี2520เนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับผมนี่ องค์นี้รายการที่7ครับผม นี่ พระประจำวันเกิดปี20นะ2520หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับผมเนื้อผงใบลานครับผม นี่ครับ องค์นี้ รายการที่7ครับผมนี่ครับรายการที่7ต่อไปเป็นปิดตาน่าจะเป็นทางหลวงพ่อคนวัดบางแซะนะเป็นพิมพ์ปั้นแบบนี้นะพี่นะเนี่ย เป็นพิมพ์ปั้นแบบนี้นะพี่นะผมก็ไม่มั่นใจว่าของทางที่ไหนแต่ปกติเขาว่าเป็นทางหลวงพ่อคนวัดบางแซะนะองค์เนี้ยรายการที่8ครับผม นี่ครับ นี่ รายการที่8ครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่8นะครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นเหรียญกลมใหญ่หลวงพ่อกวยรายการที่9นี่ เหรียญกลมใหญ่ หลวงพ่อกวยรายการที่9ครับผม นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะพี่นาปี17เป็นเหรียญ เขาเรียกทรงอะไรนะผมก็เพิ่งเคยได้มาเหรียญแรกเลย ทรงนี้แล้วเหรียญคมกิ๊บเลยอ่ะ เนี่ยหลวงพ่อมุมนะพี่นะดูฟอนต์ดวงสื่อนี่ ขึ้นเป็นแท่งๆเลยนะผมก็เพิ่งเคยได้มาเหรียญ เขาเรียกอะไรเหรียญสพิมพ์อะไรอะเนี่ย รอยจานเต็มเลย นี่วัดปราสาทเยอะเหนือศรีสะเกษนะปี2517นะครับผม เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เขาเรียกเหรียญอะไรอะเนี่ย ปกติไม่เคยเจอนะเหรียญแบบเนี้ยผมเพิ่งเคยได้มาเหรียญแรกครับผมองค์เนี้ยหมายเลข10ครับผม250 บาทเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ ต่อไปเป็นหมายเลข11ก็จะเป็นเต่าหล่อโบราณนะพี่นะ น่าจะเป็นทางหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมเนี่ย เต่าหล่อโบราณนี่ รายการที่11ครับผม นี่ครับเป็นเต่าหล่อโบราณรายการที่11ครับผมนี่ครับ250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดครับผม เหรียญหลวงพ่อจาดรายการที่12ครับผม นี่ครับ รายการที่12 250 บาทครับผมนี่ครับ ต่อไปเป็น สมเด็จ โพเก้าใบหลวงพ่อกวยนี่หลังพระแม่ธรณีบีบมวยผม นี่องค์นี้องค์บางๆเลยนะไม่ได้หนานะพี่นะ นี่รายการที่13แล้วใบโพนี่เห็นไหมเป็นเส้นๆเลยนะครับ เนี่ย นี่ ครับ นี่ องค์นี้รายการที่13นะครับผม นี่ สมเด็จโพเก้าใบหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผม นี่ครับ นี่ องค์นี้รายการที่13ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่14ก็จะเป็นหลวงพ่อ วัดบ้านแหลมนี่ปี2516เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะ นี่ครับ เขาปิดทองใช่ไหมเนี่ย นะครับ รายการที่14นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะ นี่ปี2516นี่รายการที่14ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบเก่าๆนะพี่นะรายการที่15ครับผม เนี่ย เป็นขุนแผนเคลือบนะพี่นะ เนี่ยแต่ออกเนื้อหาเก่าๆเลยเนี่ย นะครับ เป็นขุนแผนเคลือบนะครับผมเนี่ย นี่ รายการที่15ครับผมองค์นี้250 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่16จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด ข้างไข่ปลาเล็ก นี่ครับ นี่ รายการที่16นะครับผมองค์นี้ นี่ครับ ด้านหลังนี่จะเป็นพระอาจารย์ทิมนะพี่นะ นี่ นี่ รายการที่16ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเขาเรียกเหรียญเรียนดีรายการที่17เหรียญเรียนดีรายการที่17ครับผม นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงครับผมรายการที่18อันนี้มี2ตัวนะเนี่ย เห็นไหมเขาเรียกได้สายสิญจน์ใช่ไหม ประกบเอาไว้อะเนี่ยหลวงพ่อจงนะนี่เนี่ย เป็นหลวงพ่อจงครับผมเนื้อหาเก่าๆเลย นี่ได้สายสิญจน์มัดกันไว้แบบนี้นะ นี่ตะเพียนนะ เนี่ยอันนี้ก็หลวงพ่อจงนี่เห็นไหมอันนี้ก็หลวงพ่อจง น่าจะเป็น2ตัวไหมหรือว่าเขาตัวเดียวกันแล้วเขาประกบอย่างนี้แล้วมันหลุด อาจเป็นไปได้ <laughs> อาจเป็นไปได้ตัวเดียวแล้วเขามันหลุดนะหรือยังไง เนี่ยผมได้เก่าๆมาแบบนี้เลย นี่มา เนี่ย ปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะพี่นะองค์นี้รายการที่18ครับผม250 บาท ต่อไปเป็นรายการที่19ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวรายการที่19นี่ครับ นี่ เหรียญพ่อดิ่งวัดบางวัวรายการที่19น่าจะเป็นข้างกระบอกนะพี่นะ เนี่ย น่าเป็นข้างกระบอกครับผมรายการที่19ครับผม250 บาท ต่อไปเป็นรายการที่20วันนี้ได้เหรียญหลวงพ่ออีมา 2-3 เหรียญเลยนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยเนี่ย เป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับผมรายการที่20เหรียญนี้รายการที่20ครับผมนี่ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ นี่250 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่21ก็จะเป็น เหรียญเสมาองค์ปฐมเจดีย์นะพี่นะปี2465นี่ รายการที่21เหรียญเสมาองค์ปฐมเจดีย์ครับผม นี่ครับ2465 นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นเหรียญหลวง พ่ออีวัดสัตหีบรายการที่22เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ รายการที่22นี่250 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีอีกหนึ่งเหรียญครับผมรายการที่23นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวด หลังพระอาจารย์ทิมมาเลื่อน08รายการที่24นะครับ เสมา หลังเลื่อนนี่หลังเลื่อน08พระอาจารย์ทิม รายการที่24ครับผม นะครับ250 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่25เป็น2505นี่ครับ รายการที่25องค์นี้นี่เห็นเส้นสายฝนใต้ฐานนี้ไอ้ใต้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงที่ผมชี้นะครับเห็นไหมเห็นเส้นสายฝนเลย นี่ นะครับองค์นี้รายการที่25นะครับผม เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือ2505นะครับ รายการที่25ครับผม ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่26ครับผม องค์นี้รายการที่26นะครับผม นี่250 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นรายการที่27จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะพี่นะ นี่ เหรียญหลวงพ่อพิงค์ นะครับเหรียญเก่าๆเลย นี่ รายการที่27ครับผม250 บาท ต่อไปเป็นรายการที่28เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโค นี่ หลวงพ่อพุ่มวัดบางโครายการที่28ครับผม นี่รายการที่28ครับผม250 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมรายการที่29นะครับ เหรียญนาคปก หลวงปู่ทิมรายการที่29นะพี่นะ นี่ครับ250 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นเหรียญนาคปกอีก1เหรียญรายการที่30ครับผม นาคปกหลวงปู่ทิมอีก1เหรียญนะ เหรียญนี้รายการที่30ครับผม นี่ องค์นี้รายการที่30ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมวันนี้มีมา31รายการนี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะวัดพระญาตินี่ นะครับเหรียญนี้รายการที่31นี่ครับรายการที่31ครับผม250 บาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ